ก็เอาละครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะครับวันนี้พบกับ มึงฟาร์มสองเลย นะกับไอริฟูบุกิเองครับผมนะรู้สึกว่าจะมีเดเวชั่นใกล้เข้ามาเลยครับตอนนี้นะ แต่เดียวคือปัญหาคือ
ยินดีต้อนรับสู่
ตัวเล่นกับ
RoV
เตชิเลียเนี่ย มึงจะยังไงกัน จะยังไงกันเหรอ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้กับศัตรูมาด้วยกัน ต้องมีมาแกง ปลาเลดป่าแน่นอนต้องดูก่อนนะต้องดูก่อนนะ
忍びにとって一番の敵。それはおごり。
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
ต้องไปดูก่อนแม่งอาจจะมาก็ได้นะ คือกูจะลืมไหมเนี่ยเออก็ไปเข้าไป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  ไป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 
รวมตัว
ไปโอเคโอเค
蝶一つ、
โอเค
飛べども飛べども、石原なり。
โอเคเออ โอเค ได้เลยได้ โอเคได้แล้ว โอเค
任務
ป้อมเลน Dark
เย้
終わり。
ของเราถูกโจมตี
これは我が責務。
ไม่ต้องห่วง ไปฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลยฟาร์มไปเลย
そして信念なり。
ไปฟาร์มไปเลย
ฝากดู buff แดงให้ที
อืม อืม true damage ว่ะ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 
転戦。
true damage ว่ะ true damage ว่ะ เอีย เอียไม่ติกุดไซ หรือว่าเอียไม่ติกุดไซ
苦境の時こそ努力あるのみ。
อะไรเลย อะไรกันเลย ได้ได้ได้นะได้นะ ได้นะเรา ได้นะได้นะ เฮ้ยมันมาสองว่ามันมาสองว่ามันมาสองเฮ้ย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 อย่านะเพื่อนอย่านะ
โจมตี
มันมาว่ะเป็นเมว่ะ
忍びにとって一番の敵。
มันมาว่ะ
それはおごり。
มันมาว่ะ จะให้ไป จะให้ไปเหรอเพื่อน จะให้กูไปเหรอ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ใช้ไปเอ้ยแม่งไม่ได้ว่ะ แม่งเอ้ย เอาไม่ได้ว่ะน่าเสียดาย
First blood.
น่าเสียดายผู้ชมครับ
ไม่อยากจะเชื่อ
น่าเสียดายมาก
You have been defeated.
แต่ว่าไง โอเคเราไปก่อนนะไปก่อนนะ
我が使命、
ลิงระวังนะ
必ず果たしてみせる。
มัน true damage เลยนะเพื่อน มัน true damage เลยนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
โอเค ให้เขาไปตีเฉย ให้เขาไปตีเฉย
転戦。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อือหือ อือหื อ
Ally has been defeated.
อือหือ อ่ะ true damage true damage ว่ะ อือหือมา true damage ว่ะมา true damage ว่ะมา true damage ว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตีแด่ กลับสิครับกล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 ับแด่รู้ทันอือหือ มันน่านัก เชียว มันแน่นักเชียร์ มันแน่นักเชียร์ มัน
An enemy has been defeated.
น่านักเชียร์ ไม่ให้ดู damage นะ
An enemy has been defeated.
จ๊ะ true damage กันเหรอเราอ่ะ
忍 びであれば、
true damage เหรอเราอ่ะ
誰しも秘密は抱えているもの。
อย่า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  ปิ้ว ปิ้ว เก่งนะเรานะเก่งมาก
転戦。
ไม่มีโอเคยังไปนู่นแล้วเหรอไปนู่นแล้วใช่ไหม ไปนู่นแล้วใช่ไหมเตรียมตัวละไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มนะเตรียมตัวละไอ้หนุ่ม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 ตายตาย เอาละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาหลอดรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านไม่กลับแต่เราแม่ไม่กลับมันเหรอไม่กลับใช่ป่ะ
super creep กำลังถูกส่งโจมตี
ไม่กลับใช่ป่ะไม่กลับใช่ป่ะไม่กลับโอเค
ถอย
ไม่ให้ไปหรอกนะ เอา แล้ว อย่าอย่า
An enemy has been defeated.
อย่า อย่า จะมา true damage true damage เพื่อน ตีไปไหนครับตีไปไหนเหรอตีไปไหนเราฮะตีไปไหนเหรอ อย่าอย่า
忍びにとって一番の敵。
อย่าไอ้หนุ่ม อย่า
それはおごり。
ไปไหน ไม่ทันไม่ทันนะผู้ชมครับไม่ทัน อะไรอะอะไรเหรอ อะไรเหรอ
転戦。
อะไรเหรอ
蝶一つ。
เจ็บที่ โอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยได้เวลาตีป้อมแล้วยูฮูเอาละได้เวลาแล้วนุ่ม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
และป้อมน้ำก็ถูกโจมตีเหมือนกัน เดี๋ยวว่าแจกสลายไปซะเดี๋ยว
忍道を守る。
Your team has destroyed a tower.
นี้
そして信念なり。
อยากจะทำให้เธอ แตกสลายไปซะเดี๋ยวนี้ยังไงล่ะ มินาซัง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 
苦境の時こそ
ย่อยย่อยบอกแล้วย่อยมาก
努力あるのみ。
An enemy has been defeated.
ย่อย ย่อย อะไรมานี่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  มาหน่อยมาหน่อย โอเค โอเค
ไม่อยากจะเชื่อ
ก็ต้องเชื่อใช่ปะล่ะเพื่อน ทอน สลับไม่ทอน ทอน ทำอะไรละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทำอะไรละ เอ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออ พุ่มไม้พุ่มไม้ด้วย เอ้ย เอาละเอาละ ไม่อยู่ใช่ไม่อยู่ใช่ ไม่อยู่ใช่ได้เลย มา ทอนกูถามมึงมึงจะไม่สลับใช่ป่ะ มึงจะไม่สลับใช่ ป่ะ
Your team has destroyed a tower.
ได้เลยด ม กูรอเวลามานานแล้วตีให้แม่งให้แตกไปข้างๆหนึ่งเลย
手を一つ、
มึงกล้าปะล่ะมึงกล้าปะล่ะมึงกล้าใช่ปะล่ะ
飛べども飛べども、石原よ。
มึงกล้าเปล่า มึงกล้าป่ะเพื่อน มึงกล้าใช่ปะล่ะมึงกล้าปะล่ะ ตีก่อนตีก่อนตีก่อน เอาได้นะเอาได้นะไม่ว่ากัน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 
忍びであれば、
ไม่ว่ากันเพื่อน
誰しも秘密は抱えているもの。
ฝึกไว้ก่อนฝึกไว้ก่อนได้ไอลี Limited Edition ไม่ใช่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่ Maker เอาละ เอาละไอ้หนุ่ม
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
Tower has been destroyed.
ไอ้หนุ่มไปแล้วไอ้หนุ่ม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  แม่งไปว่ะแม่งแม่งดูแม่ง ดูแม่งนะดูแม่ง ดูแม่งสิดูแม่
An ally has been defeated.
ง เฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่ม
Onslaught!
ไอ้หนุ่มใจเย็น ใจเย็นไอ้หนุ่ม
忍道を守ること。これは我が責務。
ไอ้หนุ่ม
Your tower has been destroyed.
ไอ้หนุ่มไอ้แม่ง เอ้ย
You have been defeated.
ผมดูสกอร์หน่อย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จะพูดว่าไงดีมันก็ดีแหละหรือมันไม่ดีวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายเถอะ มารอดตายแล้ว เอาแล้วมารอดตายแล้ว เลือดป้อมนี้เหลือเท่าไหร่วะ354ไปช่วยเขาหน่อย
我が使命、
ไปช่วยเขาหน่อยไอ้หนุ่ม
必ず果たしてみせる。
ต้องออกอะไรเนี่ย ต้องออกอะไรปะ ได้เลยได้เลยเพื่อนได้เลย
Dominating!
เอาเลยใช่
An enemy has been defeated. Enemy ultimate!
เปล่า
忍びにとって一番の敵。それはおごり。
อย่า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 
Your team has destroyed a tower.
อย่า อย่าไอ้หนุ่มอย่าอย่า อย่า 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 อย่าโอเค
Team has destroyed a tower.
แตกไปหนึ่งดอก
誰しも秘密は抱えているもの。
แตกไปหนึ่งดอกเอาใจมาละ ฟิตดิจิตอล ไปแบบดิจิตอล เอาแหละ มันเห็นวะมันเห็นวะ มันเห็นวะ มันเห็นวะเอาไปหนึ่งดอกใครจะให้มึงมาแล้ว ต้องแบบ ต้องแบบนะ
不況の時こそ。
ต้องแบบนะ ต้องแบบนะต้องแบบนะต้องแบบนะต้องแบบต้องแบบต้องแบบต้อง
An enemy has been defeated.
แบบนะสิต้องแบบสิ อย่าทำกูแตกไปแดก
An enemy has been defeated.
หนึ่ง แดกไปดอกหนึ่ง
Enemy onslaught.
เอาละ
An ally has been defeated.
จบไม่จบยังไม่จบ
Enemy double kill.
ลิง ลิง
Double kill.
เราว่านายคงจะได้นะลิง
ต้องการกำลังเสริม ฝากดูแลป้อมด้วย
Enemy double
ฝากดูแล
ป้อมเลนกลางของเรา
kill.
ป้อมด้วยนะเพื่อน
ถูกโจมตี
จวบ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 
飛べども飛べども。
Your tower has been destroyed.
ได้ได้ ลิง ลิง ลิงจ๋า ลิงจ๋า
An ally has been defeated.
ลิงจ๋า ลิงจ๋าพี่มาแล้วจ้า
我が使命、必ず果たしてみせる。
มันไม่ได้อะไรนะเนี่ย
กำลังไป
กำลังไป กำลังไป
転戦。
ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ใช่ป่ะเรา ข้าจะชีวิตเจ้าสะไม่มี
民度を守ること。
โอเคโอเคมาได้ได้
これは我が、
ได้พรมึงเอาใช่ได้ได้ได้เลย
そして使命なり。
ได้เลย ได้เลยมึงเอานะมึงเอานะมึงเอานะทอนมึงรีบนะมึงรีบมึงใส่กระสุนหน่อยเถอะ มึงใส่กระสุนหน่อยเพื่อน กูจะแตกแล้วเพื่อนกูจะแตกแล้วไงเพื่อนกูจะแตกไงเพื่อนกูจะแตกเลยเพื่อนกูจะแตกแล้วกูแตกแล้วจะแตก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 กูไปละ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 
Legendary!
กูแตกกูจะแตกกูจะแตก
An ally has been defeated.
กูจะแตก กูจะแตกกูจะแตก กูจะแตกอ่ะ
忍びにとって一番の敵。
กูจะแตก
それはおごり。
ถอยแรงเลย
You have been defeated. Your tower has been destroyed. Enemy double kill!
ทอนมึง damage มึงเบาจังวะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ดูมันดูมัน ดูมัน ดูไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูมันเล่น ดูมันเล่น ยืมมันเล่นสิ ยืมมันเล่นสิครับ
Slayer has been defeated.
ยืมมันเล่น
我が
Your tower has
โอเค
使命、
been destroyed.
必ず果たしてみせる。
เอาจริงละ ก็จริงแล้วนะก็จริงแล้วนะ ปะละปะละ เอาจริงแล้วนะ ก็จริงแล้วเพื่อน
An ally has been defeated.
เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะกันไว้ก่อน
ช่วยดู
Your tower has been
ถอย
มึงกันก่อน
destroyed.
มึงกันก่อนเดี๋ยวกูไปเองเพื่อน
飛べども飛べども。
ไปเอง
Your team has destroyed a tower.
ไปเอง เออ
An ally has been defeated.
เออไป เองไปเองไปเอง ไปเองเพื่อน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เยี่ยม
Your team has destroyed a tower.
ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เยี่ยมละเยี่ยม
An ally has been defeated.
โอเค โอเค
An enemy has been defeated.
เฮ้ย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 ไอ้หนุ่ม
Your tower has been destroyed.
เลน Dark ระวังด้วย
ไอ้หนุ่มเดี๋ยวดูก่อนมีใครอยู่ป้าตรงนี้
苦境の時こそ
ไม่มีใช่ป่ะ
努力あるのみ。
ไม่มีใช่ป่ะ โอเค
風魔手裏剣。
ไม่มี อุ้ยยังโดนอีกนะเราเนี่ยโอ้โหแม่นจังเลยมึง
An enemy has been defeated.
แม่นจังเลย นะ มึงแม่นจังเลยนะเพื่อนนะ มึงแม่นเกิน มึงแม่นเกินว่ะ
忍びであれば誰しも秘密は抱えているもの。
มึงแม่นเกินว่ะ ฮะมึงแม่นเกินไป
Holy Dragon has been defeated.
มึงแม่นเกินไอ้หนุ่ม รับบทลงโทษของใครนะกูฟังไม่ออก รับบทลงโทษของเจ้าไปซะไปถองดอกไอ้แล้ว
風魔手裏剣。忍びにとって一番の敵、
ถอยก่อนถอยก่อน
それはおごり。転戦。
damage ไม่แรง damage ไม่แรงกูต้องไปตีป้อมกลางให้บอไปตีป้อมกลางใช่เปล่า
やっ。
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนถอยก่อนไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มถอยก่อน
風魔手裏剣。
ไม่มีใครอยู่ แรงบางคนชั่วล้างมึงก่อนเลย ทำไมกูต้องมาเจออะไรดีเนี่ยแก๊กถอยแก๊กถอยแก๊กถอย แก๊กถอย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 
Enemy ultimate.
โอ้โหแรงที่หาย
Enemy double kill.
แรงที่หาย แรงที่หาย
Enemy bloodbath.
อ่ะไปดูทอนกัน
Infinite Slayer has appeared.
เอาละแต่ว่านะ
ป้อมในของเราถูก
แต่ว่าโอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เห็นไหมเราอย่ายอมแพ้ผู้ชมครับเราอย่ายอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้ ยังไงล่ะ แต่ตังกู600มันทำอะไรได้วะ โอ้โหเซริก้าเซริก้า เซริก้า เซริก้าเซริก้าเซริก้า เซริก้าวะเซริก้าวะเซริก้าวะ เซริก้าวะ อีหยาอีหยาไม่ได้กูได้ใส่ ไม่มีวะ โอเคเปิดแบบเราแล้วกัน
蝶一つ飛べども飛べども
มา
石原なり。
มันอยู่แถวนี้ป่ะเว้ยดันป้อมมันนะ ไอ้หนุ่มพี่ดันป้อมนะไอ้หนุ่ม โอเคพี่ดันป้อมนะไอ้หนุ่มเต็มตัวนะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มรู้นะอยู่นั่นนะอยู่นะอยู่นั่นรู้นะ ไหลเลยไหลเลย เอาละเอาละมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย มาหน่อยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแล้วเราเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มา
民度を守ること。
เคลียร์คลิปเลนกลางที
เคลียร์คลิป เลนเกยแม่งมาสองว่ะ แม่งมาสองว่ะ ฮิวหน่อย ฮิวฮิวไปละเว้ย ฮิวฮิว แม่งจะเอากูเหรอจะเอากูเหรอเพื่อน จะเอากูเหรอไอ้เซ็ตไอ้เซ็ต
Enemy legendary.
เฮ้ย
Enemy double kill.
แตกแตกว่ะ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 โอเค
Double kill.
เราอย่าไปยอมแพ้กับเรื่องแค่นี้นะเพื่อนนะ
Enemy
เราอย่าไปยอมแพ้กับเรื่องแค่นี้ทอนถอยเพื่อนถอยก่อน
ถอย
ถอยก่อนไอ้ทอน แม่ทอนจ้าทอนทอนเอ้ยทอน กันให้ได้ก่อน กันไว้ก่อน กันให้ได้ก่อนเดี๋ยวนี้น่า
ได้เลย
ได้เลยแต่กูยังไม่เกิดนะ <laughs> กูยังไม่เกิดนะเพื่อน เนี่ยฝึกกันต้องฝึกนะแบบรอ Dimension Breaker รอ Dimension น่ะ Dimension ไอรีนะฮะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
必ず果たしてみせる。
รอ Dark Slayer นะเพื่อนนะ ไม่เออเฮ้ย
封印されし力。
โอ้โหเยี่ยม77เยี่ยม77เรียม77 เยี่ยม 77โอเค
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
An enemy has been defeated.
นี่อะไรก็ ในสิ่งที่กูรอมานาน
Double kill.
มันรอมานานแล้วเพื่อน
สุดยอด
เพื่อนกูรอมานานแล้วเพื่อน
苦境の時こそ努力あるのみ。
ป่ะเดี๋ยวกูไปตีอ้อมก่อนเลย ไปตีอ้อมก่อนเลยเพื่อน ไม่อยู่แล้วไม่
An ally has been defeated.
อยู่โอเค
An enemy has been defeated.
เอาไรนม
An ally has been defeated.
เอาไรน ม เอาละเดี๋ยวเราตีสามทางยังไงล่ะเพื่อน
Dominating.
忍びにとって一番の敵。
ตีสามทางยังไงล่ะเพื่อน ตีสามทางกันละเพื่อน
それは己。
โอเค
โจมตีบ้านศัตรูเลย
โอเคโจมตีป้อมศัตรูเลยกูตีป้อมตีสามทางอ่ะไม่โดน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 กูเลิก นะไม่โดนกู
Your team has destroyed a tower.
ไม่โดนเอาสามทางเอาละครับไปละกูโอ้โอ้ก็วาร์ปใส่กูวาร์ปใส่อะ
人魚の涙。
<laughs> วาร์ปใส่อะ แม่จะกระโจนอติมาใส่กลางวง ไม่ทางอะบอกว่าไม่มีแทง ตอนแรกอะแบบ คือเอาไอริมาคือรู้ว่าแบบคงไปคิวใครไม่ได้อะ จริงคงไปคิวใครไม่ได้ MVP ป้อมนะ
Different target, different.
MVP ป้อมนะอย่าลืม MVP ป้อมนะบอกว่า MVP ป้อม นะป้อมต้องตายไปซะ <laughs> คิวไม่มีขาดคิวเลย นะไม่การคิวเลยผู้ชมครับขนาดโลอีกฝั่งไม่มีคิวอยู่นะแต่ผมไม่มีคิวเลย <laughs> นะแต่ป้อมนะผมว่าผมเล่นป้อมนะ มันชนะที่ป้อมนะไม่ได้ชนะที่คิวเยอะนะบอกเลยว่า จะแจด จะแจด ตอนแรกอะ ดูทอนไม่น่าไหว ดูทอนไม่น่าไหวแบบยิงปิ้วปิ้วปิ้วอะแบบ damage ไม่น่าพอเลยแบบเฮ้ยกูไปตีป้อมดีกว่า นะก็ประมาณนี้ผมโดยชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับ part นี้ฝึกไอริไปเรื่อยนะฮะ สวัสดีครับ Hi นี่มึงท้ากูเหรอ?